โอกาสหน้าพี่จะมาใหม่
จากบทเพลงที่โด่งดังเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา ในเนื้อหาของเพลงที่บ่งบอกถึงความงดงามของสาวงามในถิ่นนี้ นอกจากนี้ ในเนื้อเพลงยังได้ถ่ายทอดให้คนทั่วไปได้รู้ว่า พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกข้าว และยังเป็นพื้นที่ที่มีสาวงามวิไล ถิ่นนี้คือผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2513 เลขทะเบียนข้อบังคับที่ 175/29846 ซึ่งเกิดจากการควบรวมสหกรณ์หาทุนในพื้นที่จำนวน 39 สหกรณ์ ทำให้สหกรณ์มีความมั่นคงเข้มแข็ง โดยมีสถานที่ตั้งสำนักงานสหกรณ์อยู่ที่เลขที่ 217/1 หมู่ 4 ตำบลผักไห่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและส่งเสริมสมาชิกที่มีอาชีพเกษตรกรรม โดยวิธีการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินการและทีมงานฝ่ายจัดการ พร้อมผู้ตรวจสอบกิจการ และมีที่ปรึกษาสหกรณ์ที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์และวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ได้คอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาแก่สหกรณ์ ทั้งด้านการผลิต ด้านการเกษตร และรวมถึงด้านวิชาการ โดยสภาพภูมิศาสตร์ จึงทำให้สมาชิกของสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาเป็นหลัก โดยพื้นที่อำเภอผักไห่มีพื้นที่ทำนาจำนวน 80,000 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่นาปลังและพื้นที่นาปี ในขณะพื้นที่นาปีมักจะใช้เป็นพื้นที่รับน้ำเหนือในฤดูน้ำหลาก ที่ระบายจากแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยลงสู่พื้นที่นาในอำเภอผักไห่ ถูกจัดให้เป็นพื้นที่แก้มลิง ดังนั้นในการส่งเสริมการประกอบอาชีพทำนาจึงมีความจำเป็นต้องมีการวางแผนงานที่ดีทั้งด้านการผลิตและการตลาดเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ วิสัยทัศน์ของสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัดคือ สหกรณ์มั่นคง สมาชิกมั่งคั่ง บริหารโปร่งใส ให้บริการเป็นเลิศ เกิดประโยชน์ต่อชุมชน โดยสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรตลอดเวลา เพื่อให้การบริหารงานประสบความสำเร็จ จึงได้ส่งเสริมให้บุคลากรได้เข้ารับการอบรม พัฒนาความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ ธุรกิจของสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัดมี 5 ด้านได้แก่ 1. ธุรกิจสินเชื่อให้เงินกู้แก่สมาชิกเพื่อลงทุนประกอบอาชีพซ่อมแซมที่อยู่อาศัย 2. ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของสมาชิกในการจัดหาปัจจัยการผลิตเช่น ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืชสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในครัวเรือนและยังดำเนินการเป็นศูนย์กระจายสินค้าของสหกรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 3. ธุรกิจรวบรวมและแปรรูป สหกรณ์ส่งเสริมให้สมาชิกลดต้นทุนการผลิต เพิ่มองค์ความรู้ให้แก่สมาชิกในการผลิตข้าวโดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์มุ่งเน้นให้สมาชิกปลูกข้าวปลอดภัยเพิ่มรายได้โดยสหกรณ์รวบรวมรับซื้อคืนแปรรูปโดยผ่านโรงสีข้าวขนาดกำลังผลิต 200 ตันต่อวัน และจำหน่ายภายใต้แบรนด์สินค้าของสหกรณ์ข้าวอ่อนหวานและข้าวสาวผักไห่ 4. ธุรกิจให้บริการส่งเสริมการเกษตร คือการให้บริการตลาดกลางสินค้าเกษตร ตลาดกลางข้าวเปลือกของสหกรณ์รับจ้างอบลดความชื้นผ่านเครื่องอบลดความชื้นขนาด 140 ตันต่อวัน 5. การส่งเสริมอาชีพสมาชิก เช่น กลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ และกลุ่มผลิตเชื้อบิวเรีย มีกลุ่มปลูกผักปลอดภัยสารพิษและจำหน่ายที่ตลาดสินค้าของสหกรณ์ รวมถึงการส่งเสริมการปลูกข้าวไว้กินเองให้แก่สมาชิกสหกรณ์เพื่อลดต้นทุนครัวเรือนโดยสหกรณ์จัดการแปรรูปข้าวเปลือกเป็นข้าวสารหรือข้าวกล้องตามความต้องการของสมาชิกสหกรณ์ ผ่านเครื่องสีข้าวขนาดกำลังการผลิต 2 ตันต่อวัน จากการที่สหกรณ์ได้นำองค์ความรู้สู่สมาชิกสหกรณ์โดยวิธีการลดต้นทุนการผลิตปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของสมาชิกสหกรณ์ให้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในจำนวนที่เหมาะสมและใช้ระบบนาดำและนาโยนกล้าเพื่อป้องกันและกำจัดวัชพืชและข้าวปลอมปนโดยมุ่งหวังให้สมาชิกสหกรณ์ลดละเลิกการใช้สารเคมี นำสภาพในน้ำมีปลาในนามีข้าวกลับคืนมา จึงนับได้ว่าเป็นนวัตกรรมการจัดการแปลงนา และนอกจากนี้สหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด ยังมีทุนสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ที่ประสบภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมเพลี้ยกระโดดรวมถึงการซ่อมแซมถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเพื่อสะดวกในการขนย้ายปัจจัยการผลิตและข้าวเปลือก จากการประกอบธุรกิจทั้ง 5 ด้าน จัดได้ว่าสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด สามารถดำเนินธุรกิจการผลิตข้าวครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ มีการจัดการวางแผนการผลิตและการตลาดไว้อย่างครอบคลุม ส่งเสริมให้สมาชิกลดต้นทุนในการประกอบอาชีพ โดยการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ และผลิตเชื้อบิวเวอเรียใช้เอง เพื่อให้ได้สินค้าที่ปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค สหกรณ์จะทำการกระจายสินค้าเพื่อจำหน่ายในชุมชน และสร้างเครือข่ายร่วมกันระหว่างสหกรณ์กับสหกรณ์ อีกทั้งยังสามารถสร้างความร่วมมือร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ และหน่วยงานนอกพื้นที่ เพื่อพัฒนาด้านการเกษตร และตลาดสินค้าเกษตรอย่างยั่งยืน เพื่อให้สหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด เป็นที่พึ่งยามยากของสมาชิกอย่างแท้จริง สมกับคำว่า ส่งเสริมการประกอบอาชีพ บูรณาการความร่วมมือ พัฒนาสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของสมาชิกสหกรณ์
พอใจมากแล้วก็ภูมิใจมากแล้วก็ไว้ใจมาก